การทำบัตรอวยพร การทำบัตรอวยพรหรือทำการ์ดเพื่อใช้ในโอกาสต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการผลิตการ์ดอวยพรมากมาย แต่โปรแกรม Microsoft Word สองพันยี่สิบสี่ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ซึ่งมีขั้นตอนในการทำดังต่อไปนี้ กำหนดการวางรูปแบบของการ์ดในกระดาษว่าต้องการการ์ดแบบไหน เช่น การ์ดหน้าเดียว การ์ดสองหน้า พับแนวตั้ง การ์ดสองหน้าพับแนวนอน หรือแบบอื่นๆ เพื่อไม่ให้สับสนในการพิมพ์การ์ด จึงควรวางรูปแบบในกระดาษก่อนที่จะพิมพ์ด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันยี่สิบสี่ ในที่นี้จะยกตัวอย่างการ์ดสองหน้าพับแนวนอน ต้องตั้งค่าหน้ากระดาษให้เท่ากับกระดาษพิมพ์การ์ดที่เตรียมไว้ โดยคลิกที่ปุ่มคำสั่งการวางแนวบนริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วเลือกคำสั่งแนวนอน สร้างขอบกระดาษคลิกที่ปุ่มคำสั่ง แล้วเลือกที่กล่องบล็อก จะมีขอบกระดาษขึ้นมาให้แบ่งครึ่งขอบกระดาษโดยใช้เครื่องมือแทรก เลือกเส้นตรงลากเส้นตรงกลางของหน้ากระดาษเพื่อแบ่งเป็นสองส่วน หน้าแรกให้พิมพ์หน้าปกของการ์ดตามที่วางรูปแบบไว้โดยแทรกรูปภาพ หรือจะพิมพ์ข้อความต่างๆเพิ่มก็ได้ หน้าที่สองให้พิมพ์ในด้านในของการ์ดโดยแทรกรูปภาพ จะพิมพ์ข้อความในที่นี้ใช้เครื่องมือกล่องข้อความ และเครื่องมือส่วนประกอบด่วน แทรกรูปภาพแล้วให้ใช้กล่องข้อความ พิมพ์วันเกิดและวรรคสองเคาะ ให้แทรกวันที่โดยเลือกที่ปุ่มเครื่องมือด่วนที่คำสั่ง คุณสมบัติเอกสาร คลิกเลือกที่วันที่เผยแพร่ปรับแต่งรูปแบบข้อความให้สวยงาม